บ้านผมกัน ท่วมหมดอ่ะ
ท่วมเลยบ้านท่วมเลยล่ะ
บ้านท่วมอ่ะ
เป็นห่วงฝากันลงงฝาไอ้ห้อง
พุ่นทำไมหมหันเป็นซะเป็นอย่างสักอย่างอ่ะ
เลย
ไรพุ่นนะ
ครับมาเดี๋ยวนี้น้ำท่วมเป็นจะได้ไหมครับ
โอ้นักในรอบ50-60 ปีน่ะ50 กว่าปี
ครับผมมันท่วมมาตั้งแต่ตอนไหนครับ
ตั้งแต่ตัดเจ้ามาครับตั้งช่วงเจ้าเนาะ
ครับแล้วมันท่วมกี่บ้านนี่ในหมู่บ้าน
กับนี่กับมีหมู่3หมู่2หมู่6หมู่9ครับ
อืม
เก้า
3269
แล้วก็บ้าน ห้วยหอยครับหมู
ไม่หอย
7เนาะ
ประมาณคาดว่าประมาณสักกี่หลังคาครับที่มันท่วม
ไม่หอย
โอ้นี่ ถ้าผมก็บ่ได้มาเปิดทางน้ำนะครับนะ
อ๋อ ถ้าเปิดทางน้ำแล้วมันจะไปท่วมที่อื่นหนำก่อน
ก็น่าจะท่วมตั้งหลังเนี่ยครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้ตั้งเหนือถนนขึ้นไปเนี่ย ตั้ง น้ำกำลัง ท่วมอยู่ครับฝนก็บ่หยุดเนาะ
อ่า
มันฝนตก
ของท่านนี่เสีย
เสียหายเนี่ยน่าจะเป็นพืชผลมากกว่าเนาะครับเนาะแล้วก็พวก
ครับผม
สระป่าพวกนี้นะครับ
ครับผมป่าไปหมดเนาะ
ครับป่าเนี่ยน้ำท่วมหมดเลยครับ
ฝันให้เขากิน
ของผมนี่2-3สระนี่ผมมีครับท่วมไปหมดแล้ว
โอเคเอา
กะ เก็บได้เก็บแล้วมันเสียหายครับ
อ๋อ
เก็บครัวเก็บอย่างเก็บเข้าขึ้นครับ
เก็บขึ้นอย่างหมดเลยเดือนนั้นเนาะ
ครับ ขึ้นมาหมดแล้วครับ
สามเดือนนั้นเนาะ
ครับ
มีโซนตั้งแต่ที่มันเสียหายอยู่ตอนนี้ตรงนี้ที่มันท่วมๆอยู่จากบ้านเฮานี่
หมู่11หมู่13 14พุ่นครับ
เออหมู่นี่นะ
แต่หมู่นั้นแห้งละ
บ้านเฮาหรือว่าเสียกะ
หลาย
มันอย่างปี13น่ะเขาอ่ะ ตายเลยเนาะ
ถ่ายเป็นวิดีโอ เพิ่นส่งไลน์ให้ผมชุดเลย เดี๋ยวผมพ่อข่าวผม 80%น่ะ